วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะครับ จังหวัดนนทบุรี วันนี้พาเพื่อนๆมาถึงวัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมกันนะครับว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่ออ่างในปัจจุบัน มีแบบไหนบ้างนะครับ ราคาประมาณไหนนะครับ ติดตามและก็รับชมไปด้วยกัน ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมนั่งเรือหางยาวนะครับ ข้ามมาจากเกาะเกร็ดนะครับ เพื่อจะ มายังวัดใหญ่สว่างอารมณ์ วัดของหลวงพ่ออ่างนะครับ วันนี้เดินทางมาทางนี้นะครับ วันนี้เริ่มต้นการเดินทางผมนั่งรถเมล์นะครับ สายหนึ่งหกหกจากอนุสาวรีย์ชัยนะครับ มาที่ ปากเกร็ดนะครับ แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากมายังเกาะเกร็ด ก่อนที่จะเดินทาง ไปที่วัด จันทร์นะครับ เป็นวัดร้างท่าเรือวัดจันทร์นะครับ แล้วก็ข้ามมายัง วัดใหญ่สว่างอารมณ์นะครับ วัดของ เจ้าคุณอ่างนะครับ หรือว่าหลวงพ่ออ่าง ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ นั่งเรือข้ามฟากจากวัดจันทร์นะครับท่าเรือวัดจันทร์ที่เกาะเกร็ดก็ราคาสิบบาทนะครับ มาถึงวัด ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่ออ่างนะครับ เราก็มาทำความรู้จักกับหลวงพ่ออ่างนะครับ มาฟังประวัติของท่านก่อนนะครับ หลวงพ่ออ่างสิริจันโท นามนี้ก็เป็นที่รู้จักกันในจังหวัดนนทบุรีนะครับ โดยเฉพาะย่านเกาะเกร็ด แถววัดเกาะสารกุล พระอาจารย์อ่างหรือว่าหลวงพ่ออ่างก็ถือว่าเป็นพระเกจิ ผู้คงแก่เรียนนะครับ เป็นผู้มากอาคม และยังเป็นศูนย์รวมตำราศัพท์วิชาต่างๆ ในสายเกจิ จังหวัดนนทบุรีไว้มากที่สุดอีกทั้งยังเป็นพระนักพัฒนาและก็ช่วยเหลือสังคมงานบุญ บริจาคต่างๆ ท่านทำมาโดยตลอดนะครับ หลวงพ่ออ่างสิริจันโทนะครับ ถือกำเนิดในสกุลนุ่มโพ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ หลวงพ่ออ่างสิริจันโทนะครับ ถือกำเนิดในสกุลนุ่มโพ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ แรมเจ็ดค่ำเดือนแปด ปีเถาะ ที่บ้านบางพลับ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ บิดามารดาของท่านเป็นชาวสวน ก็คือนายจวนและก็นางบุญช่วยนุ่มโพนะครับ ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านจบการศึกษาชั้นป สี่ นะครับที่โรงเรียนวัดใหญ่สว่างอารมณ์ ท่านมีความขยันและก็ช่วยบิดามารดาทำสวนและก็เก็บผลผลิต พายเรือขายตามประสาชาวบ้านช่วงที่เสร็จจากงานสวนแล้วก็จะไป เล่นที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์เหมือนเด็กคนอื่นๆทั่วไปนะครับ บางครั้งก็จะไปอยู่รับใช้หลวงพ่อกุหลาบ หลวงพ่อกุหลาบท่านก็เห็นว่าอาจารย์อ่างสนใจในศาสตร์นี้ แถมยังเป็นเด็กฉลาด น่าจะสอนได้ไม่ยาก จึงเริ่มสอนอ่านขอมก่อน แต่ก็ยังไม่ได้อะไรมาก จนกระทั่ง อาจารย์อ่างเริ่มเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่หลวงพ่อกุหลาบสอนให้ อีกทั้งยังเป็นผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีมาโดยตลอด จึงมีความคิดที่จะอุปสมบท หลวงพ่ออ่างบวชเป็นสามเณรเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง อายุ สิบแปด ปี แล้วอยู่รับใช้หลวงพ่อกุหลาบเรื่อยมา ต่อมานะครับหลวงพ่ออ่างก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์เช่นกันนะครับ มีหลวงพ่อกุหลาบนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์ และก็พระครูนนทเลขจารย์เป็นพระ กรัมวาจาจารย์ และก็พระครูนนทสารวีสิทธิ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับ บวชแล้วท่านก็ได้ศึกษาปฏิบัติธรรม ทั้งเรียนปริยัติตลอดจนอ่านเขียนอักขระเลขยันต์จนสามารถอ่านออกเขียนได้ในพรรษาแรกนะครับ หลวงพ่ออ่างท่านศึกษาอักขระเลขยันต์กับหลวงพ่อกุหลาบตั้งแต่ยังไม่ได้บวชนะครับ หลังจากที่ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วนะครับ หลวงพ่อกุหลาบท่านก็เมตตา หลวงพ่ออ่างเป็นอย่างมากนะครับ สอนทุกอย่างประสิทธิ์ประสาทวิชาที่มีอยู่ให้กับ หลวงพ่ออ่าง แทบหมดสิ้นนะครับ รวมทั้งมอบตำราสำคัญให้กับ หลวงพ่ออ่างเก็บรักษาสืบต่อไปก็คือตำราที่หลวงพ่อกุหลาบมอบให้กับพระอาจารย์อ่าง หรือหลวงพ่ออ่างก็จะเป็นตำรา ทำผงพุทธคุณตะกรุด และก็ยันต่างๆของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ซึ่งหลวงพ่อกุหลาบ ได้รับมอบมาจากหลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ถัดมาอีกปีหลวงปู่กลิ่นท่านก็ละสังขารและตำรา อีกเล่มที่มีความสำคัญมากก็คือตำราปลุกเสกหนุมานของหลวงพ่อสุน วัดเกาะสารกุล ที่หลวงพ่อกุหลาบได้ไปร่ำเรียนมา และตำราอื่นๆอีกเช่นตำราหลวงพ่อต่วนวัดระหาร ตำราหลวงพ่อช่วงวัดบางยะแพรกใต้ และก็ อีกมากมายนะครับที่ หลวงพ่อกุหลาบ มอบให้ หลวงพ่ออ่างจนหมดสิ้นนะครับ นี่ก็เป็นเพียงประวัติย่อๆที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ และก็มีอีกหลายเกจิอาจารย์นะครับที่ หลวงพ่ออ่างได้ไปศึกษาเป็นลูกศิษย์นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณอ่างนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับนี่ มีหลายอย่างเลยนะครับทุกคน โอ้นี่เป็นเหรียญอะไรพี่
ไหนเออเจ้าสัวจ้ะ
นี่เจ้าสัวนี่ชุดเท่าไหร่ครับ
อันไหนฮะร้อยเดียว
ร้อยเดียวนะครับ แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
เออ เหรียญโภคทรัพย์มันเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อ่ะ
อ๋อครับผม นี่บูชาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยครับ
สองร้อยนะ เอ๊ะทางวัดจัดส่งไหมครับ
ไม่จัดครับ
อ๋อไม่ได้จัดส่งต้องมาเช่าบูชาที่นี่ใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ครับ
ทางวัดไม่จัดส่งนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญเจ้าสัวเหรอครับ
คือมันเคยจะส่งแล้วมันตกหล่นกลางทางอ่ะก็เลย
อ๋อมีปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่ก็เลยไม่จัดส่ง
อืม ก็เลยไม่จัดส่งนะครับถ้าเพื่อนๆจะมาเช่าบูชาก็มาได้เลยนะครับที่วัด ราคาไม่สูงนะครับนี่ร้อยเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ประมาณปีไหนครับ
ห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดนะครับ และอย่างนี้เหรอครับนี่ก็ร้อยหนึ่งเหรอ
ร้อยเดียวครับ
อ๋อครับเป็นสมเด็จยันเก้าแถวนะครับ แล้วนี่เป็น ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมครับ
เออ ใช่กับเอ่อสมาชิกหลวงปู่กุหลาบ
อืม โอ้ นี่ก็ราคาเดียวกันเหรอครับ
อันนี้สองร้อยนี่ร้อยเดียว
อ๋อครับผม แล้วอย่างนี้เหรอครับเรียกว่าอะไร
เออเสือครับ
เสือนะครับ นี้ราคาเท่าไหร่ครับบูชา
สองพันเนี่ย
นี้สองพันนะครับ แล้วก็มีพญาครุฑนะครับ พญาครุฑนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียวนะครับทุกคนโอ้ราคาไม่สูงนะครับ นี่ นี่เป็นหลวงปู่เอี่ยมใช่ไหมครับ
ใช่
หลวงปู่เอี่ยมก็มีนะครับ แล้วเหรียญนี้เหรอครับ
เออเหรียญสมาชิก
อ๋อ
ปู่กุหลาบครับ
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวครับ
ร้อยเดียวนะครับ วัตถุมงคลของ เจ้าคุณอ่างนี่เยอะมากนะครับแล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบ และรุ่นไหนรุ่นใหม่เหรอครับพี่ที่ออกใหม่
รุ่นใหม่ ก็เนี่ยฮะ
อ๋อนี่ครับ
เขาเรียกองค์คต
เป็นรุ่น องคตนะครับ นี่นี่เป็นเนื้อไม้เหรอ
ไม้ตาลปัตรสมัยหลวงปู่กุหลาบ
อืมนี่เท่าไหร่เหรอครับ
แปดร้อยครับ
เนื้อไม้จะแปดร้อยนะครับ
วันๆก็อย่ามัวแต่เรื่องประลองยุทธ คิดถึงบ้านเมืองบ้าง บ้านเมืองกันเหรอ มันเป็นหน้าที่ของพวกบัณฑิตเขาเถอะนะ
นี่ก็คือวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณอ่างนะครับ ก็มีหลากหลายนะเพื่อนๆ ราคาก็อยู่แค่หลักร้อยนะ เริ่มต้น มีเยอะมากนะครับเนี่ย วันนี้ก็มีโอกาสได้มา วัดของ เจ้าคุณอ่างนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชม มีเหรียญอย่างนี้ก็สวยนะครับ มีเหรียญมีพญาครุฑ อันนี้เขาเรียกว่า หนุมานเนื้องานะครับนี่ นี่ก็เป็นรูปหล่อ หลวงปู่กุหลาบนะครับ แล้วก็มีแบบห้อยหน้ารถด้วยนะครับ มีรูปหล่อ นี่มีรุ่นมหามงคลชนะศึกเจ้าคุณอ่างด้วยนะครับ ทางวัดไม่ได้จัดส่งนะเพื่อนๆ มีเวลามีโอกาสก็ มาเช่าบูชาที่วัดได้เลยนะครับ วัตถุมงคลก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ถือว่ามีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายเนี่ย ราคาก็หลักร้อยเองนะครับ มีทั้งพระปิดตา แล้วก็ เป็นเหรียญต่างๆนะครับ เป็นหนุมานนะครับ นี่ เพราะว่า ท่านเจ้าคุณอ่าง ท่านจะเก่งเรื่องหนุมานเหมือนกันนะครับ นี่ นี่เพื่อนๆเห็นไหม หลักร้อยสองร้อยเองนะ นี่หลักร้อยเอง โอ้ นี่ก็เป็นเหรียญตั้งแต่ วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเมษายนนะครับ เป็นเหรียญตอนที่เขาเรียกอะไร เหรียญเจริญพรนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่นะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆจะมาเช่าวัตถุมงคลก็จะอยู่ด้านนั้นนะครับ อยู่ด้านนั้น เพราะว่าผมลงจากเรือ ผมลงจากเรือตรงโน้นแล้วผมก็ข้ามมาตรงนี้นะครับ นี่ วัตถุมงคลเจ้าคุณอ่างก็อยู่อยู่ด้านนี้นะครับ มีหลากหลายนะครับ วัดใหญ่สว่างอารมณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายนะครับ ตั้งอยู่ในหมู่ที่หก บ้านคลองบางน้อยนะครับ ตำบลอ้อมเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝั่งตะวันตก ตรงข้ามเกาะเกร็ด บริเวณวัดยังมีตลาดริมน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์ที่เปิดในวันเสาร์และก็อาทิตย์นะครับ เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็มากราบขอพรหลวงพ่ออ่างนะครับ แล้วก็มาช้อปปิ้งที่ตลาดน้ำได้นะครับ มีวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้ผมมาตรงกับวันปกตินะครับ ตลาดน้ำก็เลยไม่ได้เปิดสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ